สวัสดีค่ะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล หนึ่ง มิ ย 67 โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน เรียกได้ว่ายังไม่ทันไรก็เกลี้ยงแผงทุกแผงแล้วสำหรับเลขมหามงคล เลขวันคล้ายพระราชสมภพของสมเด็จพระเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี โดยพระองค์ท่านพระราชสมภพวันที่ สาม มิถุนายน จากการไปสำรวจแผงลอตเตอรี่สอบถามจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดจังหวัดสระแก้ว พบเลขที่มีคนมาถามหาเยอะที่สุดก็คือเลขสองตัว เลขสองตัวก็คือ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก สี่สี่ และ สี่ห้า เลขสามตัวก็คือ สามสี่ห้า ศูนย์สองสอง สามศูนย์สอง ศูนย์หกศูนย์ และ สามสี่ห้า ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวค่ะ